รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
오빤 강남스타일. 강남스타일.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมุนิสาแซ่เฮ่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิสลาอีจันทร์ พวกเราสองคนเป็นนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการบัญชี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่พิษณุโลกค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงอาหารที่แปรรูปมาจากข้าวนะคะ วันนี้ดิฉันก็มีอาหารอย่างหนึ่งที่จะมาเสนอนะคะ นั่นก็คือเส้นขนมจีนนะคะ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่าขนมจีนนั้นทำมาจากอะไรทำไมถึงเป็นเส้นขาวๆยาวๆนะคะ วันนี้พวกเราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเส้นขนมจีนกันนะคะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자.
แล้วนวดให้ มันมันเดี๋ยวอันนี้เราต้องดูว่าแป้งเนียนดีหรือยังเนี่ยแบบไม่เป็นก้อน บอกไงที่โอ๊ตเดี๋ยวเพื่อน บอกไงดีอะ ตีแป้งให้เข้ากัน จนไม่เป็นเม็ดนะ ให้เนียน
ต่อไปนะคะวิธีการทำเส้นขนมจีนค่ะ ที่จะปล่อยแป้งออกมาตรงหัวโรยนะคะเนี่ยค่ะ
ถ้าเส้นมันลอยขึ้นมานะคะแปลว่ามันได้ที่แล้ว
너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워.
그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶은
ค่ะ ส่วนสำหรับราคาขนมจีนนะคะ ครึ่งกิโลราคา สิบห้า บาทค่ะ
ค่ะและตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าหนึ่งกิโลนะคะ ราคา ยี่สิบหก บาทค่ะ พวกเราสองคนก็ขอบคุณคุณมากนะคะที่ได้ให้ความรู้และก็เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะ ให้พวกหนูได้มาถ่ายทำก็ได้ให้คนที่เขาอยากจะทำเส้นขนมจีนก็ได้มีความรู้เอาไป ทำค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้วิธีการทำเส้นขนมจีนนะคะ
ค่ะ แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าอยากจะทำเส้นขนมจีนทานเองในครอบครัวนะคะ ก็สามารถเอาสูตรง่ายๆแบบนี้ไปทำทานได้เลยนะคะ แล้วอาทิตย์หน้ามาเจอกับพวกเราสองคนใหม่นะคะ พวกเราจะพาไปชมเส้นอะไรนั้นโปรดติดตามชมในอาทิตย์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자.